This is Dugan.
Mister President, I'm afraid we have a heck of a situation down here.
สวัสดีครับ ผม Jayfriday วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องของ Red Alert ภาค สอง ฝั่งของพันธมิตร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเนื้อเรื่องมาเราได้ได้รับบทเป็น The Ghost ผู้บังคับบัญชาที่เหลือรอดคนสุดท้ายของสหรัฐอเมริกา และมีร้อยโทอีวา เป็นผู้ช่วยบังคับบัญชา ในขณะนี้โซเวียตได้บุกโจมตีอเมริกาด้วยกองกำลังเต็มอัตรา เมืองสำคัญหลาย ๆ แห่งถูกปิดล้อม และกองกำลังของอเมริกาที่อยู่ในความระส่ำระสาย และภารกิจแรกก็มาถึง นายพลคาเวลติดต่อเราจากเพนตากอน โดยให้เราสั่งการสายลับทันยา เพื่อเข้าไปติดต่อฐานแบดลีย์และทำลายทัพเสบียงของโซเวียตที่เมืองนิวยอร์ก
Unit promoted. Our ally is under attack. General Tonto would like you to dispose of it A S A P. Oh, keep up the good work, sir.
หลังจากที่เราทำลายฐานเสบียงของโซเวียตได้ ภาพจะตัดมาที่นายพลคาเวลที่โมโหเรื่องของการอ้อนวอนขอความช่วยเหลือประเทศอื่นของประธานาธิบดี เพราะนายพลคาเวลไม่ไม่ต้องการคำอ้อนวอนต่อประเทศอื่นที่มาช่วยของสหรัฐ ภารกิจที่สองก็ได้เริ่มขึ้น เช้านี้ทางฝั่งของอเมริกาได้รับแจ้งว่าโรมานอฟได้ส่งตัววลาดิเมียร์มาบังคับบัญชากองทัพรถถังโซเวียตจำนวนมาก ยึดกองทัพฐานอากาศของอเมริกานั่นก็คือ ที่วิทยาลัยฝึกกองทหารอากาศที่โคโลราโดสปริง เราได้รับแจ้งจากนายพลให้เราส่งตัวทันยาไปยึดวิทยาลัยกองทัพอากาศที่โคโลราโดสปริงคืนมา
They're ready to move in on our
หลังจากที่เราได้ทำลายฐานที่มั่นของโซเวียตได้ ภาพจะตัดมาอีกทีอีกครั้ง โดยประธานาธิบดีได้ปลุกใจคนของในชาติ เพื่อให้มีความเชื่อมั่นผู้นำคนใหม่และคนเดียวของสหรัฐที่เหลือรอด นายพลคาเวลประทับใจผลงานของเราที่โคโลราโดสปริงเป็นอย่างมาก โดยเป็นคนที่เกลี้ยกล่อมเราว่าสงครามได้จบลงแล้ว แต่สงครามก็ยังไม่จบ เพราะนายพลคาเวลได้รับผลกระทบจากเสาสัญญาณโทรจิตของโซเวียต มันคือเครื่องควบคุมจิตที่ถูกพัฒนาโดยชายผู้นี้นั่นก็คือยูริ ยูริได้สร้างเสาสัญญาณไว้จำนวนมาก และควบคุมประชากรในพื้นที่ได้ไปจำนวนมาก
Our defenses before the invasion.
และภารกิจที่สามก็เริ่มขึ้น โดยเราได้ โดยเราจะต้องใช้กองกำลังที่ยังไม่ถูกสะกดจิตมาทำลายเสาสัญญาณโทรจิตที่ทำเนียบขาววอชิงตันดีซี และเพื่อช่วยประธานาธิบดีออกมาจากทำเนียบขาวให้ได้
Destroy the beacon. Control. Stand by. This, sir, is our I S D. It is a multi-purpose radio capable of the standard weapon capability under attack. Unit lost. Primary incoming transmission.
Commander, whatever it is we're paying you, it isn't enough. I don't know how you got us out of this mess, but I'm extremely grateful. After this is over, I'm going to promote you to whatever you like, except president. <laughs> Keep an eye out, Commander. I need you out there.
หลังจากที่เราได้ทำลายเสาสัญญาณไปได้ไม่นาน นายพลวลาดิเมียร์ได้ทำลายเมืองชิคาโกพังพินาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
It looks like General Vladimir
และภารกิจที่สี่จะได้เริ่มอีกครั้ง โดยร้อยโทอีวาได้แนะนำเราให้เราส่งกองกำลังที่ใกล้ที่สุดอยู่อีกฟากของทะเลสาบมิชิแกน เพื่อทำลายเสาสัญญาณโทรจิตที่ท่าเรือชิคาโก
Control online. Unit lost.
Hear me, you foul American phantom, wherever you are. You can work your armies like a puppeteer all you want, but this is my play. Here is the city that you have saved. Without the psychic amplifier, which you so rashly destroyed, I no longer have much use for it.
เรื่องจะเหมือนจบ แต่ก็ไม่เลย วลาดิเมียร์ได้สั่งยิงขีปนาวุธที่ทันทีที่เราได้ทำลายเสาสัญญาณโทรจิต
Behold the power of Mother Russia!
Mission accomplished.